จังหวัดหนองคาย น้ำโขงยังขึ้นอย่างรวดเร็ว ประมงออกตรวจฟาร์มจระเข้ ระดับน้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายยังขึ้นอย่างรวดเร็วอีกวัน ทะลุ เจ็ด เมตร ทำสถิติสูงสุดในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกครั้ง และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว ในขณะที่ประมงจังหวัดหนองคาย ออกตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของฟาร์มเลี้ยงจระเข้ในจังหวัดหนองคาย วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับน้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคาย ยังคงขึ้นต่อเนื่องและรวดเร็วอีกวัน จากมวลน้ำที่ไหลมาจากทางเหนือของไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ล่าสุดระดับน้ำโขงวัดที่ส่วนอุทกวิทยาหนองคาย กรมทรัพยากรน้ำ มีระดับอยู่ที่ เจ็ดจุดสองเจ็ด เมตร เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของเมื่อวานนี้ถึง สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ต่ำกว่าตลิ่ง สี่จุดแปดสาม เมตร ทำสถิติสูงสุดในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกครั้ง และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว เนื่องจากระดับน้ำโขงทางตอนเหนือ คือที่สถานีเชียงคานจังหวัดเลย วันนี้มีระดับสูงขึ้นถึง ห้าสิบ เซนติเมตร เช่นเดียวกัน ในขณะที่นายสุริยาจงโยธา ประมงจังหวัดหนองคาย พร้อมว่าที่ร้อยตรีภูวเดชกุลรักษา ประมงอำเภอเมืองหนองคาย ได้ออกตรวจฟาร์มเลี้ยงจระเข้ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ที่มีการขออนุญาตทั้งหมด สาม ฟาร์ม จระเข้จำนวน หกร้อยยี่สิบ ตัว อยู่ในเขตอำเภอเมืองหนองคาย สอง ฟาร์ม และอยู่ในเขตอำเภอศรีเชียงใหม่จำนวน หนึ่ง ฟาร์ม โดยเฉพาะฟาร์มเลี้ยงจระเข้หนองคายฟาร์ม ที่บ้านโคกป่าฝาง ตำบลปะโค อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย ที่มีการเลี้ยงจระเข้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัว มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบว่าสภาพฟาร์มมีความมั่นคงแข็งแรงดี และอยู่ในพื้นที่สูง นายสุริยาจงโยธาประมงจังหวัดหนองคายกล่าวว่า จากการตรวจฟาร์มจระเข้ในจังหวัดหนองคาย พบว่าทุกฟาร์มมีความมั่นคงแข็งแรง และทำมากกว่าที่มาตรฐานกำหนด
จากที่เราได้เดินดู ทั้งบ่อรวมนะครับแล้วก็บ่อที่แยก
ครับ
เป็นตัว
ครับ
ซึ่งมีอยู่สิบสองบ่อนะครับคู่กันหกแถว
ครับ ครับ
หกแถวสอง สองล็อกนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานนะครับในเรื่องของความปลอดภัย
ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีกระแสน้ำอะไรมาส่วนหนึ่งก็มั่นใจได้เพราะอยู่ในที่สูง
ครับ
เนื่องจากเกษตรกรผู้นี้เนี่ย นำดินมาถมให้สูงกว่าระดับ
ครับ
ซึ่งซึ่งมันก็เซฟได้ที่ระดับหนึ่ง
ครับ
แถมยังกำแพงเนี่ยก็ทำได้สูงนะครับมีความแข็งแรง
ครับ ครับ
นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีตะข่ายปกคลุมข้างบนนะครับ
อืม
ในส่วนของบ่อรวมก็ยังมีตะข่ายเหล็ก
ครับ
ซึ่งป้องกันได้อันนี้หลุดรอดยาก
ครับ
ถือเป็นความปลอดภัยระดับ เอ ครับ
ครับ แล้วในส่วนฟาร์มอื่นที่เราไปดูครับ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็บางฟาร์มเนี่ยอยู่ในที่ลุ่มนะผมเรียนตามตรงถึงแม้จะมีความแข็งแรงแต่ถ้าเกิดน้ำท่วมเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะเกิดประประเด็นอุปสรรคในการหลุดรอดเด็ดเช่นเดียวกัน
ครับ
นะฮะ ถ้าทำได้ ก็หมั่นฟังข่าวนะครับพยากรณ์อากาศกระแสน้ำขึ้นลงตรงไหน
ครับ ครับ
นะครับเราจะได้แก้ไขได้ทันท่วงที
ครับ
อาจจะมีการเคลื่อนย้ายออกจากในที่ที่มีวิกฤตหรืออาจจะมีการนำอวนอะไรมาล้อมให้มันสูงขึ้นไปอีก
ครับ ครับ
นะครับ
ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน